เขาดีราบในปันเจ้าหนนะสังเจว่าเข้าเป็นก้นมีกบมีกูอยู่ในอย่าเปเป็นก้นจางทางให้ฮะย้อนเบืรอสังหลาในสังเจว่าเข้าเป็นก้นทางให้เข้ากว่าทางกูนก่อนแรกเขาอําใดเฮ็ดพิษสังนั่นไหนอําว่าผู้ญิงเดืทางผู้ชายอําว่าผู้ชายเด้ทางผู้หญิงเพราะว่าก้นก่อนแรงเจาเก่าทางพิษทางเปิงอยู่นั่นครูเขาซ้ำอําใดเฮ็ดพิษสังไหนมันตีเฮ็ดให้เขาอําเปียงโปเสือย้อนเบอร์สังงานในก้นเข้าในสังเจว่าอําใดเฮ็ดพิษแ่เปืนมาเน้ปืนมาทางในมันยิงแค้นไข่กว่าเฮ็ดลองนัน ก่อป่จางไหนสังวาเจ้าเก่าตทางในก็เฮามีเงาหักศักเสียอย่าเปทางปิดทางปอดเจ้าเก่าหักเขาก็จะอยู่ไม่ใสีว่ากูเข้าเตกว่ามีคนก็มาแทงคุยกว่าสังเฮาอ่ำหันเตาตดาเฮาสำลามนิ้มว่าลามดิ้มวนกว่าเอาห้างคุ้ยไหนมันก่อจางเฮ็ดเฮาก็อัานแล้เฮาหักนั่นเตอเรียกเสอน้อยก่อจังเปลี่ยนไรขาวออบางพวกเจ้าเก่าตทางวนเอาหัางคุ้ยวนกว่านั่รองอ่ำลีทางว่าเขากว่าเลียส้อมก้อนนั่นก็ไนทางว่าเขากะหาลองมุนซื้อซ้อมคนต่างก็ ่อมางปอกในเซาเก่าวันเอาหังกวยเจ้าตูเขายังอ่ําคุกจะล อ่ำไรว่นเหมือนเจ้าหนังอันแลเฮาทางพิษทางเปืองนั่นการที่ทางพิษทางเปืองนนมันสั่งเฮ็ดเห้เฮาพิษโม่กันหลายๆกว้วยสั่งว่าเจ้าเก่าอํำหันปานาเตอร์ดยินเปืนซ้ําเปืนใครนี่แหละซ้ําเอามาเส,สิเสิเส่ว่นกว่าจอมรองนั่นอยู่ไหนมันก็สั่งเฮ็ดเ,เ,เหอเจ้าเก่าอํำมีรองมลเสือไรความลาดของกนวเฮานั่นสั่งว่าเฮาอ่ำไรทัดสร้างตัวดีๆมางก็เขาไข่ยาเกาเฮ็ดเห้เฮาเปืองเส่กันเขาไข่เห้เฮาแตบยายกันเจอในกล้วยขายอเปืนนั้นเจ้าเก่าอย่าเปือหยุ่ง ากลางหลายบางปอกบ,บางเลาเขาบนว่าคกนก่อนหน้าหักนั่นเขากว่ามีก็มอเขากว่าอยู่ซอมก็มือตีเดมันเขากว่าหาเหตุการณ์กว่าหาเงินมากตอนตาาตีเลีเ่ยงหน้าเฮิรนซึ่งนั้นกู้ยคาการทางพิษทางพื้งกันอันวันนั้นมันอยู่ดีเสเซเก่ากู้ยมันอยู่ดีป้ายบนของเขา เฮ็ดสางขึ้นมาหังกุยป้ายว่นอันว่นนั้นสังว่าเฮ้าอ่ำไรหันปานาเตาอดาเฮ้าตีว่นกว่าเนิ่นลองดีก็ไรเฮ้าตีว่นกว่าเนิ่นลองให้ก็ไรสังเอว่าเฮ้าว่นกว่าเนิ่นลองอ่ำดีมีคนมาสอสนแทงในก็มันยิงแข็นเฮ็ดเฮืเสเจาเก่าผูกให้ึ้นมาหรือเก่ามังก็จังเฮ็ดเฮืพิดหม้อกันถึงดีพ่กไรแตกยายผ่าดยานกันย้อนเปือการถังพิษถังปึงตื่อในก็มีข่าวย้อนคนไหนข้าได้ฝากบอกถึงเต้ก็เขาอย่าปีถังให้ถังพิษถังปืงกันละมัน ตีเฮเธอเสลเก่าซุมข้าวยามตอนต่าตีเฮสร้างการนาเฮอนันกวยลองการถังพิดกันอันว่นนั้นผู้ใจถังผู้ยิ่งก่ออําใจลองดีผู้ยิ่งถังผู้ใจก่ออําเจลองดีย้อนเบื่อนันแลเตีวุ่นสังตีถังสังในก็เธอมีลองมีตั้งเธอมีเงาหากักศักดิ์ศรีอย่าเปวุ่นเอาห้งกวยเ้าก็แตบตัดเอาห้งกวยมันจงังเฮเธอห้คนอันแลกเขาอ่าไรเฮพิษสังนั้นสุกย,ยุงเสอเฮเธอเขาอ่าไรเสอจงังเฮเธอลองตั้งหักอันเขามีเหนือเซเก่านั้นยบยบยอมลงกว่าก จางเปลี่ยนไลาเขาออค่คในวิดีโอในก็มีความฝากถึงได้ก็เขาหนังไหนข้าเฮ้าสอนรูมสาสูงร่งา